ก็ปรากฏว่าปปช.เก็บไว้5 ปี ดองเอาไว้ แล้วก็หยิบยกขึ้นมาฟ้องในวันนี้ ถ้าบ้านเมืองเนี่ยนะครับมันไม่พอใจใครกันในวันไหนเนี่ย แล้วสามารถหยิบเรื่องอะไรขึ้นมาได้เนี่ย ผมว่าบ้านเมืองนี้เรามีปัญหา ขนาดคดีเนี่ยนะครับทุจริต700,000 ล้านปรสปล่อย โกงซื้อยางเนี่ยนะครับกระทรวงพาณิชย์ปล่อยคดีขาดอายุความ เราเองก็เห็นวัฏจักรวงวนเวียนซ้ำซากกันไม่รู้จักจบสิ้น ล่าสุดเนี่ยนะครับ ฟ้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่ง600,000 ล้าน ไอ้คนฟ้องมันก็กล้าใจถึงจริงๆ เพราะก็รู้กันว่า อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับไม่มีใครมีปัญญาใช้หนี้แล้วครับ ต่อให้เจ้าสัวซีพีเอา เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ มันคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้ นอกจากนี่นะครับ คิดว่านี่คือการบีบให้จนกระดาน และหาพื้นที่ยืนในประเทศไทยไม่ได้ แต่ผมอยากจะบอกไปยังนายกยิ่งลักษณ์ อย่าได้ไปตกใจครับ ต่อสู้คดีความทางอาญา ด้วยความเบิกบาน เตรียมพยานหลักฐานทุกอย่างทีมทนายความเราก็ฟังกันมาดูด้วยนะครับ ก็เห็นว่าเขาเตรียมนะครับกันไปไกลดีมาก และที่สำคัญที่สุดนั้นอย่าได้กลัวว่า ในการฟ้องทางแพ่งแล้วไม่มีปัญญาใช้เนี่ย เพราะว่าถ้านี่นะครับให้ชดใช้600,000 บาท600,000 ล้านบาท ผมว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับประเทศไทย และถ้าใช้มาตรฐานกันแบบนี้ครับ อดีตรัฐบาลทั้งหลายเนี่ยนะครับ ก็ต้องฟ้องกันให้หมด เพราะว่า มันเป็นการทำลายล้างชนิดที่ใครคาดไม่ถึง มันดูเสมือนหนึ่งว่าเงิน600,000 ล้านเนี่ยนะครับ นายกยิ่งลักษณ์ไม่ได้ใช้จ่ายอะไรเลย เอาเงินโครงการนี้มาอยู่กับตัว ชาวนาไม่ได้สักบาท มันเป็นอย่างนั้นเลยครับ และโครงการอื่นไอ้เช็คช่วยชาติแล้วครับ นั่นสร้างอะไรกลับคืนมาบ้าง ไอ้ลอกผักตบชวาเนี่ย กับดายย่าเนี่ยนะครับ กู้เงินมิยาซาว่ามา60,000 กว่าล้านเนี่ย ไอ้แบบนี้ไม่เป็นไร หรือแม้กระทั่งเนี่ยนะครับการประกันราคาข้าวเนี่ยนะครับ ก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่ามีการเนี่ยนะครับมีการสวมกันอย่างไรเยอะแยะมากมาย ระบายข้าวทุจริตก็ไม่เป็นไร โรงพักเนี่ยนะครับก็ตำตา 6,000 กว่าล้าน ไม่นับแฟดก็ร่วมหมื่นล้าน ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าสถานการณ์แบบนี้ครับ ในบรรยากาศเอาปลองดองขึ้นหม้อนี่นะครับ ขึ้นมากลบเอาไว้ปลองดองกลบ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 ข้างล่างนี่ก็ไล่บี้ไปไล่บี้ไปไล่บี้ไป ใครใจไม่แข็งพอเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเสียทรงได้ แต่เราอยู่ในสภาวะการกันแบบนี้ เคยบอกกับพรรคพวกเสมอว่าบนหนทางนี้ ไม่ตายก็ติดคุกอ่ะ ไม่มีประตูอื่น แต่ผมไม่ได้ชวนให้ใครมาตายหรือให้ใครติดคุก เพียงแต่ว่าอย่าไปตกใจครับ เอาฟ้องได้ก็ฟ้องไป600,000 ล้านก็600,000 ล้าน พอแล้วยัง600,000 ล้านไม่พอก็ฟ้อง700,000 ล้านไป หรือว่า1 จุดล้านล้านหาความสำราญได้ตามสบาย เพราะแค่หลักคิดมันก็ผิดแล้ว ว่าโครงการเนี่ยนะครับ ประชาชนเนี่ยนะครับถ้าเขาได้รับเงิน ตามงบประมาณโอนเข้าบัญชีครบถ้วนอะไรนั่นเนี่ย มันต้องรับผิดชอบอะไรตรงไหน และโครงการเนี่ยนะครับทุกโครงการก่อนหน้านี้ขาดทุน 100% แต่โครงการนี้ไม่ได้ 100% นะ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเขาไม่ได้ไม่มีโอกาสบริหารการจัดการต่อ โครงการนี้ไม่มีวันล้มนะครับ ถ้าเนี่ยนะครับรัฐบาล ในอดีตนั้นสามารถอยู่บริหารการจัดการได้อย่างครบถ้วน แต่เพียงแต่ว่าโชคร้าย เพราะว่าโครงการนี้ถ้าเดินต่อไปกลายเป็นวงรอบเนี่ยนะครับแล้วยืนหยัดได้แบบ30 บาทรักษาทุกโรคแบบกองทุนหมู่บ้านเนี่ย โครงการนี้เนี่ยนะครับจะติดตัว สำหรับผู้ทำและพี่น้องชาวนากันไปเนี่ยนะครับชั่วกับชั่วกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อเดินทางในทิศทางที่มันถูก แน่นอนที่สุดครับ พวกหนึ่งนั้นได้คิดในมิติว่าต้องทำลายล้าง มันจึงกลายเป็นสิ่งที่โชคร้ายสำหรับหัวหน้ารัฐบาลที่ตัดสินใจแบบนี้ แต่ความเห็นของผมนะครับอย่าได้วิตกเรื่อง600,000 ล้านนะ ผมว่าสักพักทุกแต่ละโครงการก็ฟ้องอาจจะรวม1 จุดล้านล้านนะครับ มีตังกันเยอะนะครับฟ้องกันมาเลยตามสบาย นะครับ คือมันตลกมันขำขัน ตอนจะเล่นงานเขาเนี่ยนะครับก็แค่ข้อหาปล่อยปละละเลยไม่เกี่ยวกับ G2G แต่ปล่อยปละละเลยนี่ครับเล่นงานไม่ได้ครับพ่วง G2G เลยทีนี้ เอายังไง นะครับ สนุกไหม600,000 ล้านนะครับ มันคิดกันว่าฟ้องแบบนี้นะครับยังไงไม่มีตังค์ใช้ นะครับบางพวกก็สนุกแล้วทั้งนั้นต้องหนีแน่ๆเอาที่ไหนมาใช้600,000 ล้าน นะครับอย่าไปตกใจครับ เพราะว่าผมว่าสักพักเขาคงเป็น1 จุดล้านล้านนะ เพราะว่าจะเอาทุกทิศทางเอาอย่างนี้ไหมครับก็ประมาณแผ่นดิน นายกยิ่งลักษณ์บริหารกี่ปีคูณไปเลยครับ600,000 ล้านมันน้อยเนี่ยครับ นะครับรวมกันประมาณ3 ปีก็ตกประมาณสัก8 ล้านล้านบาท หรืออาจจะ9 จุดล้านล้านบาทฟ้องให้หมดทุกบาททุกสตางค์ บริหารราชการแผ่นดิน ยังไงก็ต้องชดใช้หมด เอากันให้สนุกหาความสำราญกันได้ตามสบาย นะครับและผมก็บอกนายกยิ่งลักษณ์นะครับอย่าไปเที่ยวตกใจครับ มันสนุกครับ คือการทำอะไรเนี่ยนะครับที่มันเกินไป กระทำกล่าวหาที่เกินไปนั่น บางทีในผมบอกว่า ภาษาพวกเราบอกเจ็บจนขำช้ำจนชิน เจ็บจนขำช้ำจนชิม คือดูแล้วมันตลก ไปฟ้องได้ยังไงเรียกค่าเสียหาย600,000 ล้าน นะครับแต่ว่าประเทศไทยก็เป็นไปได้นะครับพักกันสักครู่เดียวครับเดี๋ยวพบกันต่อในช่วงสุดท้ายกันต่อในช่วงสุดท้ายครับ ดูคำชี้แจงของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นะครับ ในการเจรจากับจีน ได้มีการยืนยันรูปแบบการลงทุนและแบ่งงานเบื้องต้น โดยดอกเบี้ยเงินกู้ได้ข้อสรุปร่วมกันว่าจะอยู่ที่2%คือผมเองเนี่ยนะครับต้องฝากไปยังพลอากาศเอกประจินจันตองว่า2% ก็แพงอยู่ครับ สมัยญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ให้ไทยนะครับร้อยละ 0.75 ตังค์เนี่ยนะครับร้อยละ 0.75 เนี่ย สถานการณ์ของประเทศดีกว่านี้ครับ สมัยที่ให้นะครับ 1.4 นะครับสถานการณ์ทางการคลังของประเทศไทยก็ดีกว่านี้2% ยังแพงไปครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ที่ว่าได้ข้อตกลงร่วมกันนั้น ก็ควรจะไปเจรจากันใหม่ ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับ ตัวแทนรัฐบาลไทยก็จะได้กล่าวอ้างกันได้ว่าการเจรจานั้นเนี่ยนะครับ ได้ดอกเบี้ยดีกว่าญี่ปุ่น เพราะว่าดอกเบี้ยไปมากกว่าญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ไอ้นี่กำลังเจรจาเนี่ยนะครับกับบางสายกับญี่ปุ่นนะ ทีนี้ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับจะให้เงินกู้เนี่ย แล้วเขาจะคิดดอกเบี้ยอย่างไรครับ เพราะว่าเดิมเนี่ยครับเขาให้ 0.75 ต่อมาเนี่ยครับ 1.4 ก็แพงแล้ว นี่มาจีนมา2อ่ะ แล้วจีนเวลานี้ใหญ่มาหูมานะครับเงินหยวนล้น นะครับเศรษฐกิจไปเร็วมาก แต่จีนไปให้2เนี่ยนะครับแล้วไทยบอกตกลงร่วมแล้วจะไปเจรจากับญี่ปุ่นยังไง ถ้าอย่างนั้นญี่ปุ่นเอา 0.75 ได้ไหม เอา 1.4 ได้ไหม ญี่ปุ่นก็เป็นลมสิครับ เพราะว่าญี่ปุ่นเขาก็ฟังภาษาคนรู้เรื่องเอาทำไมคุณกู้จีน2%อ่ะ มากู้เราเนี่ยนะครับเราเคยให้ 0.75 1.4 เราให้ แต่พอไปกู้จีน2ตกลงร่วมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย รถไฟก็ยาวกว่า นะครับเส้นทางก็มีประโยชน์ นะครับเชื่อมกับจีนได้รถไฟไทยเชื่อมกับญี่ปุ่นไม่ได้ครับ เพราะว่าต้องทำข้ามทะเลไป ดังนั้นเนี่ยนะครับ เราจะมีปัญหาเนี่ยนะครับเกิดความสูญเสียเกินความจำเป็น ความจริงเนี่ยครับหลักการเจรจานั้นเนี่ย นั่นก็คือนะครับเอาเงินกู้ของญี่ปุ่นเป็นตัวตั้ง ว่านี้ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเวลานี้เล็กกว่าจีน จีนนี่เงินล้นต้องระบายหาทางออก นะครับ ที่บอกว่ามีการเสนอการลงทุนรถไฟ28ประเทศ แต่เจรจากันสำเร็จไม่กี่ประเทศแล้วครับ ลาวกับพม่านี่คาที่กันอยู่โครงการเริ่มต้นไปก่อนเรา 3-4 ปีเนี่ยนะครับบางโครงการนั้น10 ปี ยังไปไม่ถึงไหนครับ ยังตกลงกันไม่ได้ ทั้งที่สองประเทศเลยนะครับถามว่าเขามีความต้องการรถไฟไหมต้องการแน่นอนครับ แต่ถ้าเขาเห็นว่าชาติบ้านเมืองเขาเสียผลประโยชน์ เขาก็ไม่ยอม เพราะบ้ายังไงเนี่ยนะครับวันนี้ก็ไม่ยอมลาวก็ไม่ยอม แต่ไทยเนี่ยนะครับใจง่ายเหลือเกิน เขาบอกว่า 2-4% นะครับคือพูดแน่ว่า 2-4 กะว่า เอาไว้ต่อรองอะเวลาเขาเสนอ เอาแต่งั้นคิดต่ำสุดแล้วกัน2อะ และใครก็ให้คุณกำหนด2มาเจรจากับเราอะ และทำไมเราต้องเจรจาภายในที่เขาบอกอะ เราต้องพกญี่ปุ่นไปครับ ญี่ปุ่นให้เท่านี้ครับ และถ้าเราไปกู้จีนเนี่ยนะครับ และถ้ารัฐบาลขืนไปตกลงเนี่ยนะครับเราก็มีปัญหากับญี่ปุ่น และที่สำคัญคือเรามีปัญหากับคนไทย ที่ผมบอกไงครับว่าปี 49 ซื้อฝูงบินกริปเพนเนี่ยนะครับ แพงกว่าชาติอื่นซื้อเครื่องบินเดียวกัน จากประเทศเดียวกัน ซื้อแพงกว่าเขา1 เท่าตัว คนก็ตกใจว่าไทยไปซื้อได้ยังไง มันกลายว่าประเทศเรามันรวยหรือประเทศเรามันโง่หรือประเทศเรา ฉลาด เพื่อโลกจะได้รู้ว่าเรามีตังค์ นะครับถ้าเพื่อนซื้อ10เราต้องซื้อ20สิครับเราเก่งกว่าเขา นะครับเรารวยกว่าเขา บทเรียนนะครับใช้งบผูกพัน2ฝูง10 ปี งบประมาณแผ่นดินเนี่ยนะครับ แล้วถามว่าเนี่ยนะครับ ความเป็นอยู่ภายในชาติเราจะฟุ้งเฟ้อได้หรือเปล่า ผมก็บอกการป้องกันประเทศมันไม่มีใครขัดข้องแล้วครับ ทุกคนก็รักชาติบ้านเมืองทั้งนั้นนะ แต่ทำไมประเทศนู้นมันซื้อถูกกว่า หรือแม้แต่กระทั่งเนี่ยนะครับ ไปซื้อรถหุ้มเกราะยูเครนเนี่ยนะที่รัสเซียทิ้งไว้สมัยสงครามเย็นสตง.ก็สอบ แต่ท้ายสุดก็ตัดสินใจเห็นไหมเราก็มีอุทาหรณ์มากมาย บอกว่าจะไปแก้ไขปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่กันตะปูเรือใบไม่ได้ ไอ้นู่นลงทุนเนี่ยนะครับตาปูกิโลเนี่ยครับชนะรถหุ้มเกราะนี้เลย ทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับการทักท้วงอะไรก็ตามแม้กระทั่งหน่วยงานรัฐเนี่ย เราก็ต้องรับฟังเพราะว่า มันหนี้มันเยอะครับ เหมือนคนไปกู้ซื้อบ้านเนี่ย บ้านราคา1 ล้านเนี่ยนะครับ โอ้ส่งเดือนไม่กี่พันเนี่ย หรือว่าส่งเดือนหมื่นล้านละหมื่นเอาล้านละหมื่น จะ25 ปี30 ปีเนี่ยนะครับก็ตามอ่ะ ถ้าลองไปคูณดูสิครับ บ้านล้านเท่ากับ3 ล้าน บ้านราคา2 ล้านเท่ากับ6 ล้าน ถ้าใครไปซื้อบ้าน10 ล้านก็ราคา30 ล้านนะครับกว่าจะส่งครบเนี่ย ราคาจริงมันเป็นแบบนั้น ดอกเบี้ยเนี่ยมันครับเหมือนงูกินหางอ่ะ ไอ้นี่กองทุนฟื้นฟูของปรสเนี่ย จาก700,000 ล้านนะครับปาเข้าไปเนี่ยนะครับ วันที่ถึงมือนายกยิ่งลักษณ์ขนาดใช้หนี้มาตลอดตลอดตลอดเนี่ยนะครับ 1.3 ล้านล้านบาท นั่นแหละครับที่เป็นหนี้วิกฤตกันมาปีนั้นนะครับใช้กันมาโดยตลอด แล้วท้ายที่สุดนะครับดอกเบี้ยมันก็พอกหางหมูไปเรื่อยพอกหางหมูไปเรื่อย กรณีนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เราไม่รู้ว่าแบ่งงานกันทำอย่างไรครับ แต่ว่าจุดตั้งต้นมันแพง100% มันแพง ถ้าญี่ปุ่นมันให้ นะครับให้ไทยกู้เนี่ยนะครับ3%มาสิครับ4%มาแล้วเรามาเจรจากับจีน2% ชโยเลย ได้ถูก ไอ้นี่เขาเพิ่งกู้ถูกมานะครับก็ปรากฏว่า ดันเนี่ยนะครับ ไปตกลงร่วมกัน ก็ของจีนอย่างที่ผมบอกไงครับว่าไปเจรจาซื้อกับเขาเนี่ย นะครับ เขาบอก100เนี่ยนะครับต่อรองได้เหลือ10อาจารย์ธิดาบอกว่าไอ้รายหลังจากเรามันได้แค่5เองนะ บอก100นะครับเขากล้าคนจีนเขาการค้าเนี่ยครับ100 หยวน พรรคพวกผมไปเจรจา10 หยวน ผมนี่อายหนีเลยครับกล้าเจรเราไม่เคยไปเนี่ย หันหลังแป๊บเดียวได้แล้ว นะครับอาจารย์ธิดาบอกว่ามีอีกรายหนึ่งนะครับหลังจากเราอีกมันได้แค่5 หยวนเอง ทั้งที่บอกราคา100 หยวน มันเป็นทักษะทางการค้าการเจรจาเลยนะครับ กรณีนี้เนี่ยนะครับไม่ยากครับ อย่าบอกว่าผมไปเจรจาเองนะครับไม่ยากเขาบอกไปเจรจาเอง แต่บอกว่ามันมีญี่ปุ่นเป็นตัวตั้งไงครับ วันที่เราดีกว่านี้เขายังให้1.75 1.4 วันนี้ยากลำบาก นะครับใครคิดว่าสบายสักคนเลยครับ ยุโรปเนี่ยนะครับ EU ก็ตัด GSP 6,200 รายการ สถานการณ์อื่นๆก็ยากลำบาก ยางก็ไม่ได้ราคา ข้าวก็เห็นเห็นกันอยู่ วันนี้ลำบากกันทั่วหน้าแล้วมาเจอดอกเบี้ยแพงกว่าญี่ปุ่นอีก เจรจาใหม่ครับ ก็ลาวพม่านะครับ 3-4 ปีล่วงหน้าไทยก็ยังเจรจาไม่จบ ของพม่าเนี่ยนะครับ สายที่มีการเจรจากันสายแรกเนี่ย ที่จะไปอันดามันเนี่ยจากนะครับก็ปรากฏว่า10 ปียังไม่จบเลย เพราะว่าถ้าเห็นว่าประเทศเนี่ยนะครับของเขาเนี่ยนะครับเสียเปรียบเขาก็เจรจากันไปเรื่อยไม่ต้องทะเลาะกันครับการเจรจาเนี่ย การค้าก็เจรจากันเรื่อยๆเอา วันนี้เหลือ2ก็เจรจาใหม่ กลับมาแล้วคนไทยด่าเช็ดเลย ว่าทำไมญี่ปุ่นให้เท่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ฝากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เอาไว้ด้วยนะ